สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเป็น พระสมเด็จ หลวงปู่กลั่น วัดใหม่อินทราวาสนะครับ ครบรอบ80 ปีนะครับอำเภอ วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปฟังประวัติของท่านก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ หลวงปู่กลั่น คุณวโรนะครับ แห่งวัดใหม่อินทราวาสนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ จังหวัดอ่างทองก็ท่านเป็น ชาวโพพระยาจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ท่านก็เรียน วิชาธรรมปลัดขิกนะครับจากหลวงพ่ออี นะครับอำเภอสัตหีบ แล้วก็หลวงพ่อ พักวัดโบสถ์นะครับแล้วก็หลวง พ่อภูวัดดอนรักนะครับแล้วก็หลวงพ่อคำ โพล้ำ หลวงพ่อท่านคล้าย วัดสวนขันนะครับ แล้วก็อาจารย์คารวาส อิสลามนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็ ท่านหลวงปู่กลั่นนะครับท่านดัง ท่านเก่งแล้วก็ท่านดังในด้านปลัดขิกนะครับพวก เครื่องรางนะครับจะเป็นเครื่องรางพวกปลัดขิกไม้แกะอะไรเงี้ยครับ แห่งวัดใหม่อินทราวาสนะครับ ก็ แรกเริ่มเดิมทีท่านเป็น ชาว โพพยาจังหวัดสุพรรณนะครับสมัยยังเป็นฆราวาสก็ มีชีวิตเหมือนผู้ชายไทยทั่วไปในอดีตนะครับก็คือท่านเป็นเสือเก่านะครับ ท่านมีความสนิทสนม กันมากกับอดีตเสือใหญ่แห่งเมืองสุพรรณนะครับก็ เสือฝ้ายนะครับ ท่านนะครับ ท่านเก่งท่านขลังมาตั้งแต่ก่อนท่านบวชนะครับ เพราะยามว่างนะครับท่านก็ไปรับจ้างลงไปลานในวัดนะครับและเล่าเรียนวิชาจากพระอาจารย์ ก็หลายเกจินะครับ ก็เป็น ก็ ส่วนมากท่านก็จะไปเรียนกับหลวงปู่อ่อนนะครับอุตตโมนะครับวัด ชีสุกเกษมนะครับเป็นพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาหลักๆของท่านนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะครับที่เป็นอาจารย์หลักๆนะครับ เป็นต้นตำรับ พระยัน ที่ท่านใช้เป็นตัวหลักก็คือ ตัวณทรหดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่จะมียันนะ ก็ และ หลวงปู่คำ วัดหน่อ พุทธา วงกุลนะครับ อยู่ตรงกันข้ามนะครับท่านก็แสวงหาวิชาพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ มากมายนะครับหลายท่าน ก็ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออีนะครับแล้วก็หลวงพ่อพักนะครับหลวงปู่ภู วัดดอนลักนะครับ ก็ แล้วก็หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ ที่ท่านใช้เวลากว่า6เดือนนะครับกว่า จะ เรียนวิชา ได้ สำเร็จนะครับ ก็ เป็น อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะครับที่ เก่งและก็ เข้มขลังนะครับนี่ ส่วนมากท่านก็จะเก่งใน เรื่องเครื่องรางปลัดขิกนะครับก็จะเป็นผงน้ำมันนะครับสร้างก็ราวๆปี หลัง ปี 2500 น่าจะไม่เกิน20 ปี 20 ปี 30 นะครับ น่าจะราวๆปี 2520 นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นผงน้ำมันครับ ดูผงด้านในนะครับ นี่จะเป็นรูปปลัดขิกของท่านนะครับ ก็ประวัติของท่านก็คร่าวๆนะครับ ที่ได้ไป ค้นคว้ามานะครับ ท่านก็เก่งนะครับ อย่างน้อยท่านก็เป็น ศิษย์ของหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ เนื้อผงน้ำมันดูง่ายๆเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับ หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผง คล้ายๆกันเลยนะครับ เป็นเม็ดขาวๆขาวๆนะครับ ก็ในสายก็เล่นกัน หลักร้อยนะครับ ก็เล่นกันไม่แพงนะครับ ในสายก็เล่นหากันอยู่นะครับนี่ ส่วนมากคนก็จะชอบเก็บพวก ปลัดขิก พระปิดตา ก็มีพวกเป็นเครื่องรางนะครับแต่ว่าส่วนน้อย แต่ว่าผงพุทธคุณก็ดีนะครับ ท่านก็ปลูกเสกเองนะครับนี่ สุดยอดนะครับ นี่ก็มีปลัดขิกด้วยนะครับนี่ ดูครับเป็นผง พุทธคุณนะครับ แก่น้ำมัน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีพระดีๆ พุทธคุณดีๆนะครับมาแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ได้รู้จักกันนะครับ สำหรับ นิยมไม่นิยมก็แล้วแต่ คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบที่พุทธคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ